สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะพัสดุกันค่ะ รอบนี้จะเป็นพวกของน่ารักกุ๊กกิ๊กนะคะ มีทั้งหมด หก ชิ้นค่ะ มาดูกันเลยนะคะ เริ่มที่ชิ้นนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าใส่ของจุกจิกของยี่ห้อ Brunch brother ของเกาหลีนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นคอลเลกชันพิเศษนะคะ ที่ยี่ห้อ Brunch brother ทำร่วมกับเครื่องสำอาง Laneige ค่ะ จะเป็นน้องขนมปังสีส้มนะคะ อันนี้ปอยซื้อมาราคา สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ที่ด้านหลังจะเขียนว่า Radiant C กับ Brunch brother Collaboration กันนะคะ เปิดดูที่ด้านในกันค่ะ ค่ะ ที่ด้านในก็ใส่ของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ มีเป็นช่องตาข่ายด้วยค่ะ มีช่องตาข่ายหนึ่งช่องด้านในนะคะ อันนี้เอามาใส่พวกหูฟังบลูทูธก็น่ารักค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะคะ ใส่ของได้เยอะเลยนะคะ ตัวกระเป๋าก็นุ่มๆน่ารักมากเลยค่ะ สีส้มก็ดูสดใสดีนะคะ อันนี้ไปแนะนำเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ต่อมาจะเป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้จะเป็นนาฬิกาสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีไม้ค่ะ ที่ด้านในกล่องจะมีเป็นสายชาร์จนะคะ แล้วก็ตัวนาฬิกาค่ะ เป็นสีไม้น่ารักมากเลยนะคะ มีคู่มือการใช้งานมาหนึ่งแผ่นเป็นภาษาจีนค่ะ ตัวนาฬิกาดูน่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวปอยจะลองเสียบไฟดูค่ะ นี่ค่ะ เสียบไฟแล้วก็จะติดขึ้นมาเป็นเวลาแบบนี้นะคะ ดูน่ารักมากเลยค่ะ อันนี้เอาไว้วางแต่งห้องก็ดีนะคะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเทียนรูปสนุปปี้ค่ะ นี่ค่ะจะเป็นเทียนอันเล็กๆรูปสนุปปี้น่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้ปอยซื้อมาราคา ห้าสิบเก้า บาทค่ะ อันนี้เอาไว้วางตกแต่งโต๊ะเขียนหนังสือก็ดีนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ต่อมาจะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นปากการูปไม้ขีดไฟค่ะ ปอยซื้อมาตอน flash sale ราคาแค่หนึ่งบาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นรูปไม้ขีดไฟน่ารักมากเลยค่ะ อันนี้จะเป็นปอกปากกานะคะ ลองเขียนดูนะคะ นี่ค่ะ เป็นปากกาหมึกน้ำเงินนะคะ เขียนได้โอเคเลยค่ะ แถมดีไซน์ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังคุ้มกับราคาด้วยค่ะ ต่อมาจะเป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าสตางค์นะคะ นี่ค่ะจะเป็นกระเป๋าสตางค์หมีลายสก๊อตสีฟ้านะคะ น่ารักมากเลยนะคะ ใบนี้ปอยซื้อมาแค่ยี่สิบกว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ด้านในก็มีช่องเยอะเลยนะคะ มีช่องใส่รูป ช่องใส่บัตร แล้วก็ช่องใส่เหรียญด้วยค่ะ แล้วตรงนี้จะเป็นช่องใส่แบงค์นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ แล้วก็มาถึงชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ จะเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นช้อนส้อมนะคะ ทางร้านมีแถมช้อนอันเล็กมาให้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นช้อนส้อมคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นส้อมนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นช้อนค่ะ เป็นสแตนเลสอย่างหนาอย่างดีเลยนะคะ อันนี้ปอยซื้อมาราคาอันละหกสิบห้าบาทค่ะ ดูน่ารักมากเลยนะคะ ก็มีเท่านี้นะคะสำหรับของที่ปอยสั่งซื้อมาในรอบนี้ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ